พูดถึงเจตนาคือการตั้งใจไว้สิไปหม่องใดหม่องหนึ่ง ในอารมณ์นั้นหรือแม้กระทั่งว่าการจดจ่ออยู่ ในกำลังการในการกำลังเดินทางอยู่จังซี่ รู้สึกว่ามันตายในระหว่างกลางทาง อารมณ์จิตสุดท้ายความรู้สึกสุดท้าย มันสิไปหม่องหันละก่อนเพราะว่าพวกเฮาเน้น เน้นเหลือเกินในการ ปฏิบัติทางใจให้ให้มากกว่า ความเหมาะสมกับฐานะครอบครัวการงานอิหยัง ต่างๆถือว่าให้ทุกคนอยู่กับคำบริกรรมภาวนาเอาไว้ซะก่อน คือการนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์คือพุทโธนั่นแหละ พุทโธไว้ตลอดอย่าให้มันขาด ในขณะใดที่เฮาบ่คุยกับผู้นั้นผู้นี้เฮากับภาวนาของเฮาไป เริ่มต้นแรกก็ตื่นขึ้นพยายามฝืนพยายามบืนเอา ธรรมดามันก็ตามความเคยชินคนบัดตื่นขึ้นปั๊บคิดหาเงินหางานคิดหาคนผู้นั้นหาคนผู้นี้หาสมบัติที่มีวิญญาณและบ่มีวิญญาณนั่นแหละ <coughs> บัดนี้เฮา เมื่อได้ ฟังธรรมแล้วจะให้เอาธรรมนั่นแหละมาเป็นเครื่องอยู่ตอนแรกมันก็ยื้อแย่งกันเป็นธรรมดานั่นแหละ ตื่นขึ้นมาพับขึ้นมา พุทโธพุทโธพุทโธไปเลยก็ได้ หรือผู้ใดสินะมัตถุพุทธานังก็ได้ อันใดก็ได้ที่มันเป็นธรรม ให้มันเป็นเครื่องผูกจิตเอาไว้ซะก่อน ให้มันชินให้เกิดความเคยชิน <coughs> คำว่าความเคยชินคือเฮาชินในการตื่นขึ้นแล้วคิดหาเงินหางาน สิไปหันสิไปหนีมาหันมาหนีไปหาผลประโยชน์ส่วนตัวนั่นแหละ ตื่นพับขึ้นมาเอาพุทโธพุทโธพุทโธไปโลด มันมันมีแนวให้นึกหลายอยู่หรอกแต่สิพูดถึงแล้ว เป็นล้านๆนั่นแหละที่เว้าแล้ว เออบางคนก็ตื่นพึบขึ้นมานิพพานังปรมังสุขัง บางคนพึบขึ้นมากับพุทโธพุทโธพุทโธ บางคนก็สัมมาอรหังบางคนก็นะมะพะทะ บางคนก็ สวดมนต์ไปเลยจังซี่ ล้วนแล้วแต่เป็นความหมายการสื่อถึงพระพุทธเจ้าทั้งเบิดนั่นแหละอิหยังก็ดีเพราะว่าทุกอย่างที่ออกมานี่ออกมาจากพระพุทธเจ้า ในการในธรรมทั้งเบิดนี่ ล้วนแล้วแต่ออกมาจากพระพุทธเจ้า ว่าแล้วแต่ไผสิระลึกนึกถึงบ่ได้ต่างกันดอกในการนึก ในการนึกถึงแต่ว่าสำคัญที่ว่าเฮาอยากให้เฮ็ดให้มันชิน ชินคือกันเลยกับตั้งแต่ตื่นเพิ่มขึ้นแล้วนึกถึงไฮ่นานึกถึงคนผู้นั้นนึกถึงคนผู้นี้ มันชินถึงขั้นนั้น รับรองว่าบ่ตกต่ำก็แล้วกันแต่เป็นจังซี่ <coughs> จริงๆในความ ผ่านมาหลายครั้งแล้วที่ คนที่เขาตาย บอกตรงๆว่าเขามาหานั่นแหละ เขาตั้งใจเขาตั้งใจว่าสิมาหาเฮานี่ แต่ว่าถูกรถชนตายก่อนจังซี่เขาก็มาได้ ผู้ขับรถอยู่นั่นจอ คือเขา เบิ่งเฮาในอย่าง YouTube ไปแหละเบิ่งเขาก็คิดถึงหน้าเฮาไว้แน่คิดถึงสถานที่นั่นแน่อันนี้บ่ทันเป็นบาปบ่ทันเป็นบุญเด้นี่ แต่ว่าเจตนามากก็ว่าอยากมาทำบุญอยากมาฝึกกรรมฐานนำแต่ว่าตายก่อน ส่วนผู้ซ้อนนั่นคิดไปทั่วทีปนั่นแหละ เออ พอจะตายปั๊บแล้วก็มาหาเฮานั่นแหละมาก็มาเว้าเรื่องราวนั้นนี่ให้ฟัง ในขณะนั้น ขับรถอยู่นั่นเขาก็จ่อมาหานั่นแหละเขาก็จำหน้าเฮาในในใน ในที่เขาเห็นนั่นแหละลูกมากับมาละตีประมาณตีสอง หาตีสามนี่แหละมาก็มาเพิ่มก็คุยกันแนวนั้นแนวนี้ จุดหมายก็คือว่าให้ทุกคนเข้าใจคำว่าตั้งจิตตั้งเจตนาเอาไว้ จิตสุดท้ายมันจะไปไสมันจะมาหันก่อน พอดีมาหาเฮาเฮาก็แนะนำให้แนะนำให้ก็ เออ ให้เบิ่งพระพุทธรูปที่ติดอยู่หน้ากุฏินั่นแหละที่ติดอยู่ทางหน้า ให้เพิ่นสวดภาวนาไปพุทโธพุทโธพุทโธแล้วเพิ่นก็จางคลายหายไปเอง รับรองว่าบ่ตกต่ำก็แล้วกัน นั่นแหละจังว่าเน้นย้ำพวกเฮา การปฏิบัตินั่น ทั้งเบิดนั่น มันบ่ได้ยากดอก ทำทั้งใจเอาเอาง่ายๆท่องไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยถ้ามันสิสงบมันก็ลอยสงบเองดอก ถ้าตั้งใจเล็งเพ่งอยู่ว่าอยากให้มันสงบมันบ่สงบเด้ เพ่งเล็งอยู่อยากสงบแบบนั้นแบบนี้อย่างหันบ่มีทางก็แล้วกัน มันสิลอยมันสิเผลอไป คือพอเข้ามานั่งนี่แหละ เข้ามานั่งนี่อยากสงบก็คาดคะเนจินตนาการไว้บ่มีทางเด้อ แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปของเฮาเรื่อยๆหายใจเข้าพุทโธพุทโธอยู่พอส่ำนั้น ก็จะเป็นทั้งลอยไปดอก ถ้ามันถ้ามันนิ่งได้แล้วมันเป็นมันสงบได้แล้วนั่น รู้สึกว่าเวลาสั้นๆเนาะยายลม สั้นๆหนึ่งเอาคือมาเร็วแท้เลย ถ้าเมื่อใดเพิ่นนั่นอยากสงบแต่ว่ามันบ่เป็นนั่นแหละโอ้ยยามใดสิมาขาก็ปวดเพราะขา พลิกแล้วสามสิบเทื่อก็บ่ทันเลิกอยู่เนาะ ก็เป็นสั้นอีหลีนะ เพื่อนให้เฮ็ดไปเรื่อยๆถึงเวลาสงบมันสิเป็นเองดอก คนที่เฮ็ดได้สิเข้าใจในตัวเองสิเข้าถึงความรู้สึกของตัวของเองดอก ว่าสงบเป็นจังใด แล้วก็สิผ่านอาการต่างๆในอาการปิตินั่นเฮาสิรู้เองดอก คือใจล่มนี่ ก็ผ่านอาการ โย เนาะ พอแต่หายใจเข้าพุทโธเริ่มแล้วเด้เริ่มโยกเริ่มสั่นแหละ โยกไปโยกมาล่ะ ตั้งแต่กี้ก็เป็นการมื่นตาเบิ่งธรรมดามันก็ตื่นเป็นธรรมดานั่นแหละ เออของมันใหม่บ่แม่นของเก่าเด้นี่ อืมถ้าผู้ใด ลึงคุ้นเคยกับธรรมะว่าของเก่าบ่แม่นดอกนุของใหม่ทั้งนั้นแหละ อาการปิติเกิดขึ้นของเพิ่น โยกโยกซะก่อน โยกไปทางหน้าทางหลังซะก่อนต่อมาเพิ่นใส่วิธีบังคับแล้วมันก็หมุนที่หมุน ซ้ายไปเด้ เออทางในแห้งๆทางในความรู้สึกเฮานี่แห้งๆ แต่ทางนอกมัน บ่แห้งดอกแต่ว่าหูว่ามันโยก หูอยู่ว่ามันหมุนไป นี่คืออาการปิติของไปของมันบ่ต้องตื่นเต้นตกใจ บางคนก็เกิด เป็นแสงสว่างพรับขึ้นมานะ เออมันคือฟ้าเหลื่อมนี่ดอกภาพขึ้นมาโลดดอกเนาะยายศิล พราบขึ้นมากูก็มื่นตาเบิ่งบ่โลโลดแล้ว เอออยากเบิ่งด้วยตาเปล่าเลยซั่น เออเขาเบิ่งตาในเขาบ่ได้เบิ่งตาเปล่า มันพอสิลึงแล้วล่ะอันแนวจังซั่นเนาะ บ่ลึงจักเทื่อติ พราบจังไดกูก็มื่นตาเบิ่งโลดท่านบอก คนย้านผีมันก็เป็นจังซั่นแหละ เนาะ เออคนย้านผีสิตื่นเร็วเด้ พอคิดอีหยังก็คิดผีตั้งไว้ก่อน พราบจังไดก็มื่นตาเบิ่งขึ้นโลด มันพอสิลึงแล้ว พอสิชินได้แล้ว อ้าวพึบก็ให้มันพึบตัวอันแสงพรับขึ้นมานั่นก็ นั่งอยู่จังซั่นแหละบ่ต้องไปสนใจสิไปมื่นตาเบิ่งมันสั่นมันบ่ผ่านจักเทื่อเด้ มันบ่เข้าไปสั้นสองได้เด้ มันเป็นแค่ขณิกะชั่วคราวครับ มื่นตาเพิบขึ้น เออถ้าอุปจาระมันสิไหลเข้าไปเรื่อยบัดนี้มันสิไหล เข้าไปแล้วมัน มันสิเกิดภาพนิมิตต่างๆเกิดขึ้นมากมายเห็นหลายกว่านั้นอีกอดเอา อย่าไปมื่นตาเบิ่ง เออ เห็นเห็นจนว่าเบื่อพุ่นล่ะว่ามันเป็นธรรมดาเลยเห็น นั่นนี่เห็นไป ธรรมดาแหละว่าคนบ่เคยเห็นก็อยากเห็นเนาะ คนที่เห็นแล้วก็จะบ่อยากเห็นเลยมันเบื่อ นี่แค่นั้นเอง อาการปิติ ของแต่ละคนแสงสว่างพับขึ้นมาคือฟ้าเหลื่อมพับโลด มือตาเบิบ อันนี้ก็เป็น ผู้ที่ฟังอยู่ที่บ่เข้าใจคำว่า เกิดแสงสว่างอย่างสั่นจังซี่ครับนี่แหละคืออาการปิติ ให้ผ่านซะ จะไปสนใจมันก็ให้รู้แต่ว่ามันพลับขึ้นมากับเท่านั้นแหละมันเกิดหลายยิ่งกว่านั้นอีกแต่เฮาทรงอารมณ์ไปได้นาน ทรงอารมณ์เพื่อรักษา คำบริกรรมกับลมหายใจไว้ได้นั่นแหละไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยบ่บ่บ่ไปคิดแม่นหยังวะ หรือว่าเพิ่มขึ้นมา บางคนก็เคยเป็นมาแล้วยี่สิบสามสิบปีแต่ว่าบ่เคยถิ่มตัวนั้นจักเทื่อไปคาดคะเนไปหวังไว้เป็นอุปทานไว้มันเลยบ่เป็นอีกฉะนั้นถิ่มให้เบิด การปฏิบัติทุกครั้งขอให้เอาปัจจุบันนี่แหละ เป็นที่ตั้งเอาปัจจุบันเด้เอาลมหูดังนี่ ลมเข้าออกนี่ธรรมดานี่ มันสิเป็นมันเป็นของมันเองบังคับให้เป็นบ่ได้ของพวกนี้ อะไรที่นี่เว้าเรื่องอาการปิติ แบบแสงสว่างพระขึ้นมา บางคนสิเป็นอยู่ระหว่างขอบตาคือฟ้าเหลื่อม บ่แม่นเหลื่อมแบบเป็นแสงพึบเด้อันนี้เหลื่อมเป็นสายๆอันนี้ บางคนสิมีอาการขนลุก ขนลุกขนพองสยองเกล้าแล้วหน้าก็สิเป็นหยาๆชาๆนำ แล้วก็คือสิมีให้ไตนี่แหละไตน้ำขอบดังนี่แหละบ่ไปไตใสมากไตน้ำขอบดังนี่ ไตน้ำขอบดังไตน้ำขอบตา เป็นไปไตไปน้ำหู นี่เปรียบเทียบว่าคือให้ไตซื่อเด้อความรู้สึกของบุคคลผู้ที่เป็นแล้วสิรู้จักเองดอก เปรียบเทียบ <coughs> บางคนก็เป็นโตใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นสูงขึ้นอันนี้คืออาการปิติซื่อๆจิตมันอิ่มมันอิ่มแล้วมันแสดงอาการเหล่านี้เหล่านี้ออกมาซื่อๆ แต่เก่าก่อนจิตมันกินแต่กิเลสกินแต่ความอยากหาสอดไส้หาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เออบัดนี้ จิตก็คือความคิดนั่นแหละมันคิดหาตั้งแต่เรื่องผู้นั้นผู้นี้ คิดหาแต่อยากได้อยากดีอยากมีอยากรวยจะเป็น นั่นนี่ บัดนี้เฮาอยู่เฉพาะคำว่าพุทโธลองเบิ่งดูเออถ้ามันอิ่มในตัวนี้แล้วมันทั้งสิคอยเป็นของมันดอก เลยแสดงอาการแบบนี้ออกมาบางคนก็คือเจ้าของลอยอยู่ก็มี สูงทะลุขึ้นเลยหลังคาไปหุ่นฮอดที่ฝ้าหุ่นก็มี ฉะนั้นนะก็ให้มันแหละให้มันรู้แค่ว่าให้มันรู้แค่ความรู้สึกนั่นก็พอซะ เออพอ รักษาสติประคองสติเอาไว้ ในคำบริกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปคำบริกรรมมันสิหายเอง แล้วก็สิรู้แต่ลมเข้ากับออกปิติมีคือเก่า เมื่อลมรู้ลมหายใจเข้ากับออกแล้ว ต่อไปก็สิมีแต่ความแช่มชื่นอย่างเดียว สำหรับบุคคลที่มีนิมิตมันก็เป็นไปตามหานิมิตบางหันบางนี้แหละที่มันเคยคิดวาดภาพไว้ในใจ มันจะเป็นเราเองดอกอันนี้บ่แม่นวาดภาพไว้ในใจดอกมันจะไปเกิดขึ้นเอาเอง เออว่าผิด มันจะไปเกิดขึ้นเอาเองเป็นไปต่างๆนานาสารพัดที่เฮาบ่เคยตั้งไว้ เฮาบ่เคยคิดว่าสิเห็นสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็เห็นก็เป็นเออนี่คือสำหรับบุคคลที่มีนิมิตเด้อ <coughs> สำหรับบุคคลที่บ่มีนิมิตบาดนี้ แต่ว่าความปีตินี่มีคือกันอ่ามีมีแบบเดียวกันนั่นแหละ เออ คำบริกรรมขาดหายไปรู้แต่ลมหายใจ ลมหายใจ เด่นชัดขึ้นอาการปิติ เด่นชัดขึ้นกัน เมื่อลมหายใจอาการปิติ ที่นี่อาการปิติขาดหายไปจังซี่ เมื่ออาการปิติขาดหายไปแล้วเข้าสู่ความสงบเต็มที่อันนี้บ่รู้ตัวนี่ อันนี้เป็นอัปปนาสมาธิบ่รู้ตัวอันนี้ ออกมาแล้วจัง จังเอามาเว้าได้ออกมาซะก่อน มันสิถอนออกมาเอง บ่รู้โตนี่สำหรับคนบ่มีนิมิต เป็นบาทฐานกำลังของการทำวิปัสสนาได้ดีมากถ้าบ่ได้เข้าถึงคำว่าอัปปนาสมาธิใด คือนั่น อย่าปล่อยถิ่มถ้ามันออกมาแล้วพิจารณาในอนิจจังทุกขังอนัตตาของร่างกายของเวทนาของจิตของธรรมหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เอออย่าปล่อยไปอย่าอยู่แต่กับความอิ่มตัวนั้น <coughs> มันสิมีกำลังมากกำลังกันสิกล้าขึ้น เออ พิจารณา เพิ่นว่าวิปัสสนานั่นแหละ แต่ว่าเฮาใส่พิจารณาหาความทุกข์ของเจ้าของหาสาเหตุทุกข์ของเจ้าของ หาความวิธีดับทุกข์ของเจ้าของหรือทุกข์มันได้ดับไปขนาดใดแล้วขาดหายไปไปได้ขนาดใดแล้วนี่ให้วนแต่อยู่ในนี่แหละ แล้วก็เริ่มไหลเข้าไปสู่ปฏิจจสมุปบาทไหลเข้าไป เฮ็ดไป บ่หาไปเห็นนั่นเห็นนี่หรอกมันเห็นในความรู้สึกเจ้าของก็เอาละ อันนั้นมันบ่แม่นว่าผู้ใดสิไปคาดคะเนให้เห็นได้เด้มันเป็นไปของมันเองดอกอันนั้น เพิ่นก็เลยออกโตไปทางว่าแล้วแต่อุปนิสัยที่บำเพ็ญมา บ่มีผู้ใดรู้จักว่าผู้ใดบำเพ็ญมามากมาน้อยดอกขอให้ทุกคนตั้งเหมือนดังว่าเฮ็ดเป็นในปัจจุบันนี้เริ่มต้นใหม่ในปัจจุบันนี้โลดอันนั้นเป็นเรื่องเว้า เว้ากันความนั้นความนี้หรือเป็นการแก้ปัญหาในค่ายความสงสัย ให้ให้กับบุคคลต่างๆซื่อดอกเลยเป็นเรื่องเว้ากันมากมาย เออปฏิบัติธรรมบ่แม่นเรื่องเว้าดอกเป็นเรื่องเงียบ เงียบซ่อมเบิ่งเจ้าของเอง <laughs> เป็นเรื่องถึงความสงบเลยคือละ <coughs> สำหรับผู้ที่ว่า เออ ฝากเงินมาทำบุญแต่ว่าแม่ เอ่อ สติบ่บ่เต็มปานใด มีอาการเบลอๆไปแล้วหลงๆลืมๆเฮ็ดจังใด เวลาแม่ทำบุญแม่สิได้บุญบ่ ได้คือเก่ามันนั่งมี เออสุว่าเอาเฮาเอาเงินใส่แม่ใส่ใส่มือแม่เฮาบอกว่าแม่เอ้ยเฮาเฮ็ดสังฆทานเนาะ เนี่ยว่าเฮ็ดสังฆทานเนาะ แม่บอกว่าอืมในในขณะนั้นมันก็เป็นไปของมันแล้วหมายถึงว่ามันไปรอคนนั้นแล้ว ที่นี่ ตัวเฮาเองนั่นน่ะ ผู้เป็นเจ้าของเงิน ก็ขอให้อุทิศว่าบุญนี้คงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าที่มีมาแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบัน ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณให้ให้อุทิศว่าจังซี่ ส่วนเพิ่นสิได้หรือบ่ได้อย่าไปเป็นทุกข์อย่าไปเป็นทุกข์กับพวกอย่าไปกังวล เออมันสิเป็นการตัด ตัดเจตนาที่เฮาตั้งไว้ว่าเฮาสิทำบุญอุทิศให้แม่เฮาเฮาไปเฮาก็เลย เอิ้นว่าทำบุญเพิ่มทุกข์ไปกังวลว่าสิเป็นไปตามที่เจ้าของหวังบ่บ่ต้องดอก ให้ อุทิศไปโลดว่าขอบุญนี้จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าที่มีมาแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบันชาตินี้คำว่าปัจจุบันชาติคือเฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ จำได้อยู่ล่ะในหน้าตาของแม่เฮานั่นน่ะ เหตุจังซั่นแล้วแล้วไปอย่าไปกังวลเด้อถ้ากังวลแล้วมันสิเป็นความอยากแม้นความอยากที่เป็นมรรคแม้นความอยากที่ไปในทางดีก็สร้างมันสิ มันก็บ่ต่างกันกับเป็นความอยากที่แลกของ แลกความอยากดังใจนั่นเอง ให้อุทิศไปซื่อๆมันสิไปเป็นของมันเองดอก นะ อันนั้น ที่ทางที่ดีที่สุด ก็คือว่า คนมันป่วยอยู่แล้วให้ภาวนาพุทโธไว้ พุทโธไว้เรื่อยๆหรือว่าสิเปิดธรรมะให้ฟัง บทสวดมนต์นั่นนี่ให้ฟัง แล้วก็เวลาบ่ได้ฟังนั่นนี่คือให้เปลี่ยนเอาเรื่อยๆคนป่วยมันสิรำคาญหงุดหงิด ให้เปลี่ยน ฟังธรรมะมั่งฟังเทศน์แบบภาษาบาลีมั่ง หรือให้เพิ่นภาวนาพุทโธไปมั่งนี่ให้เฮ็ดไปจังซี่อยู่เรื่อยๆ จิตที่ทรงอยู่ในความความเป็นบุญดอก จิตคือความคิดทั้งหลาย สิไหลอยู่เฉพาะสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล สิบ่ฟุ้งซ่าน จะได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เออมันสิบ่เร่าร้อนบ่กังวล ฉะนั้น ก็ให้แนะนำกันจังซั่นแหละไป ในการ ถ้าเพิ่นมีสติดีอยู่ เออก็คือเฮาเฮ็ดกับยายเวียงนี่แหละเนาะ เออแล้วมีสติครบบริบูรณ์เบิดทุกอย่างแต่ว่าร่างกายทุพพลภาพซื่อๆ เพิ่นก็ระลึกนึกถึงสังฆทานที่เพิ่นเฮ็ดเองกับมือ อย่างหนึ่งเพิ่นก็ภาวนาอยู่ตลอดนั่นเอง แวดล้อมบุคคลที่อยู่รอบข้าง ก็เว้าตั้งแต่เรื่องทำบุญเด้เว้าแต่เรื่องธรรมะนั่นแหละ เพิ่นเลยไปดี เขาก็สิถามว่ารู้จังใดว่าไปดี รู้ก็แล้วกันเนาะ อีกอย่างหนึ่งพญามารผู้เป็นผัวแล้วนั่นเห็นกับตาคักๆเลยบ่ได้เข้าสมาธิสมาธิอีหยัง เออวาบเข้ามาให้เห็นเอาคักๆนี่ เอออยู่ข้างพระพุทธรูปบักใหญ่ซ้ำเนาะ นี่พุทธรูปเฮาองค์นี้โดยซ้ำไป นี่นี่พระพุทธรูปเฮานี่แหละ แล้วก็นั่งขมออยู่ทางข้างขวาพระ บัดลอยลงมาใกล้ๆแล้ว พระนั่นหายไป เมียเรามาสั่งลาผัวอย่างว่า มานั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละ เออนี่นี่แหละมันมันมันขนาดนั้นแหละมันมันไม่ธรรมดาเด้ ถ้าสิไปเลยมันก็ไปได้ มันนั่งมีอยู่ลึกๆอยู่ในความรู้สึกไผมันนั่นแหละ นะว่าล่ะ เออพ่อตาผัวว่าเฒ่าเอ้ยข้อยก็บ่อัน ไปไผดอกข้อยก็สิอยู่กับลูกกับเต้านั่นแหละข้อยบ่เอาไผอีกดอก โลง เข้าใจว่าล่ะ คำว่าโลงหรือบ่แม่นโลงไปนิพพานเด้ เอ้ยสบายใจแล้วกูผัวกูบ่มีผู้ใหม่อย่าง <laughs> แนวนั้นมันเลยไปสวรรค์ส่ำนั้นแหละ <laughs> เออมันขนาดนั้นเด้ความรู้สึกมันมันมันของง่ายเด้อันปากเว้านั่นเฮ้ยกูนายหลายมันบ่แม่นนายแบบนั้นเด้นายบ่ได้ดังใจจักก็ล่ะ เออ นี่เว้าเรื่องผู้ตายเลยล่ะ เออถึงความรู้สึกของฮอดคนตายได้พุ่นล่ะ พอตาผัวว่าเฒ่าเอ้ยมาเด้อบัดนี้มาเอาบุญเอานั่นเขาอุทิศบุญให้เห็นว่า มาเลย เออ ที่จริงอันในความลึกๆของเราเองความรู้สึกเราเองอยากให้ผัวเขาไปเทคแค่คืออย่างนี้เนาะ เออแต่ว่าผัวเสียเส้นบ่จักประสาทปานใดใช่ล่ะเนี่ยมานมาบ่มื้อนี้ ติพ่อใหญ่บ้านนี่ <laughs> อืมบ่ บ่อยากหัวซ่าเมียนะที่จริงในความรู้สึกหัวซ่าอยู่เด้หังบ่จักแนวสิเฮ็ดจักบ่ล่ะนั่นก็เลย เป็นห่วงอยู่หังบ่จักแนวสิเฮ็ดอืออาอะ จังซั่นนี่คือความรู้สึกของคนคนนั้นกับคนกับผู้เวียผู้ผัวผู้เมีย ความรู้สึกของคนใหญ่บ้านก็อยากไปเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น อันอันเรื่องเรื่องความรู้สึกนั่นเป็นห่วงอยู่ เฮ็ดบ่เป็น ก็เลยให้ยายท่องหวดเป็นผู้เฮ็ดแทนจักว่า <laughs> ยายท่องหวดก็สวดมนต์ให้ฟังมั่งเว้าเรื่องในวัดเฮาให้ฟังมั่งมีแต่แนวมันนั่นบ่ได้เล่าร้อนกังวลเนาะ เพิ่นก็ใจเพิ่นก็เย็นไปของเพิ่นเลยล่ะ เออจังซั่นแหละนั่นแหละตั้งจิตเจตนาของเราเราก็อยู่ในกุศลนั่นแหละ <coughs> มันมีแนวข่มใจ เฮ็ดจังใดก็บ่มีผู้ใดมาซอยความเจ็บความปวดความ สิตายของผู้ใดเพิ่นก็เลยต้องพึ่งพาอาศัยในตนเองนั่นเองคืออาศัยธรรมตัวนี้ไปแต่ว่าความรู้สึกลึกๆนั่นน่ะมันบ่ได้เป็นเจตนาลักษณะนั้นมันซ่อนเร้นอยู่ในหั้น ในความห่วงผัวจักว่าล่ะ เออลูกมันบ่ห่วงปานใดดอกผัวมันห่วงคักขนาดสิตายเห็นบ่ล่ะ เออ คือคนไปทำงานไปกรุงเทพล่ะคิดฮอดเด็กน้อยหมู่นั้นว่า เนาะตาสินคิดฮอดลูกบ่แม่นคิดฮอดแม่มันคักๆนั่นล่ะ <laughs> สิแม่นหยังเดี๋ยวนี้เอาลูกมาอ้างหน้าเนาะ โอ้ยคิดฮอดเออซื้อนั่นซื้อนี่ไปให้เด็กน้อยกันนั่นนี่ก็ว่าเด้ แต่ความรู้สึกของแท้มันพูนอยู่ลำดากแม่มัน เออแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ยายศิลป์ ท่านตัวเอาลูกมาอ้างหน้าจัก นี่ความจริงที่มันซ่อนเร้นอยู่ในของแต่ละคนนั่นน่ะเออปากเว้าปิดบังไว้ซื่อดับ จนฮอดลูก เออเอาลูกมาบังหน้าได้ไหม จังซั่นแหละเป็นซั่น ขนาดคนสิตายแท้ๆเนาะคือจะเลี้ยงนะพอแต่ผัวว่าเอ้ยเฒ่าเอ้ยมารับเอาบุญเอากุศลเด้อบาดนี้ว่าวาบมาเลยบ่บาดนี้ อืมตะกี้มันแค้นอยู่ในหันแหละหังบ่แม่นแค้นอีหยังคักหรอกมันมันซ่อนเร้นอย่างกะ เออ หัว <laughs> อยู่หันแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เออผู้ยินเด้ว่าแม่นบ่ผู้ยินเด้ อืมของเขามันเป็นภพที่ละเอียดกว่า ผู้ยินเขาเว้านี่ เขาก็ฟังธรรมคือการบำเพ็ญได้คือการเทวดานั่นน่ะ เออแต่เราจะถือว่าไปดีๆคักแล้วล่ะ เออไปดีแล้ว นี่แหละยังอะไรบ่หลายดอก ผูกหลวมๆแต่ว่าแก้ยากยากตัวนี้ <laughs> ผูกหลวมๆมันนะตัณหากามมันเป็นสั่นแหละมันยากคือหยังนี่ แก้ยากทั้งผูกหลวมๆ <coughs> พูดถึงฮอดผู้ตายเลยล่ะ ก็ไปดีกันแล้วกันเนาะ จังว่าพวกเฮาแต่ละคนแต่ละคนให้วนอยู่ในธรรมะนี่แหละอย่าวนไปบางไม่ <laughs> ปฏิบัติเอาแบบง่ายๆทรงอารมณ์มันเป็นกุศล ภาษาบาลีว่าสจิตตปริโยทัปปนังเอตังพุทธนะศาสนังพุทธเจ้าว่า จงทำจิตให้ขาวรอบปลอดแล้วจากอกุศลทั้งปวงเอาเฮาก็อยู่ในกุศลนี่แหละวะ พอคิดถึงเรื่องนึงกับเรื่องนึงในในเรื่องของธรรมะนี่แหละ มันจะไปของมันเองดอกจังซั่น สำหรับผู้อัน เอาผู้ผู้ผู้ถามเกี่ยวกับว่าอาการแบบนั้นอาการแบบนี้ก็ตอบแล้วปิตินั่นแหละอย่าไปตื่นเต้นตกใจมันภาษาของพ่อสำนักเนาะ <laughs> ตอบแล้ว สำหรับผู้ว่าแม่ รู้สึกว่าทุพพลภาพไปแล้วสติบ่ดีไปแล้วจังซี่ ตัวเองนั่นแหละเน้น อย่าลืมนะ ลูก กับพ่อกับแม่นี่มีความผูกพันกันมาก แม้นเฮาสิบ่กล่าวคำอุทิศบุญไปหาพ่อหาแม่มันก็ไปคือเก่าสำหรับบุคคลที่ติด หมายถึงว่าศาสตร์นี้ศาสตร์นี้ศาสตร์หลังๆจึงคอยจางคลายออกไปแต่ว่าบ่หาย ลักษณะนั้น เออก็ตอบไปแล้วให้มั่นใจซะว่าเออเฮาก็อุทิศ อุทิศไว้ได้หรือบ่ได้เดี๋ยว มันทั้งได้ดอกนามันบ่ทันได้ตามไปเห็น <laughs> เออให้ได้ซ่านได้ย่านซะก่อนจึงเห็นแต่บ่ทันได้ซ่านก็ไปนอนนอกซ่านถ่า นอนถ่าอยู่นอกซ่านเข้าใจว่า เพื่อฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้าใจเองดอก ฝึกไป ยังก็ดี บ่ต้องไปอยาก เฮ็ดไปเรื่อยๆถ้ามันสิสงบมันก็เป็นของมันเอง ยิ่งไปเร่งไปเพ่งอยากสงบบ่มีทางสงบก็แล้วกัน เออคือเฮามาภาวนานี่ เอาในปัจจุบันเลยลมเข้าพุทลมออกโธอยู่จังซี่บาดมันสิเป็นเป็นเอง ถ้าอยากสงบบ่สงบ อยากเห็นบ่เห็น นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเลยก็คือว่าให้ทุกคนไปตั้งจิตเจตนาในการ รักษาศีลเจ้าของเองเด้ ตั้งใจไว้เจตนาไว้ ในการสมาทานศีลห้ามมันตายตอนที่นอนหลับอยู่เด้ศีลเป็นพื้นฐานอย่างมั่นคงเด้ แล้วก็ให้มั่นใจว่าในขณะนั้นเฮาก็บริสุทธิ์ดีแล้วโดยศีลทั้งกายวาจาใจ เจตนาของเฮาตั้งไว้แล้วแม่นบ่ เฮาสิบ่ทำลายให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่ อ่าหนึ่งข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ว่าไปไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกาม ไม่โกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินไม่ดื่มสุรายาเมาทั้งหลายตลอดทั้ง ไม่สนับสนุนให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งดื่ม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงตีห้าก็ว่าไปหกโมงก็ว่าไป เออนั่นแหละตั้งเอาไว้แบบนั้น ต่อมาก็พิจารณา ประสบการณ์ของเจ้าของเองโดยถูกสมุทัยนิโรธมรรคนั่นแหละ พิจไปพิจไปให้มันเห็นความจริง ความจริงของทุกข์ใส่ความรู้สึกเด้ว่างคลาย บ่แม่นแค่ว่าใส่ความเห็นโดยความคิด ความคิดนั่น มันลงตัวได้มันเข้าใจดีรู้ความหมายแต่ว่าการว่างคลายต้องว่างออกจากความรู้สึกนี่ต่างหากล่ะ จากคำว่าบ่งึดอยู่บ่ ยายลม ภาษาไทยวางใดบ่งึด บ่มีสมองอีกแล้วเห็นบ่หั่น โอ้น่ะ เฮ้ย ตอบปั๊บปั๊บโลดบ่หยังให้มันเร็วกว่านั้นเนี่ยเป็นหยังเนาะ เออบ่มีวาสีเลย <laughs> ให้มันเร็วให้มันคล่องแหม ปั๊บปั๊บโลดบ่หยัง จะ อยู่ใกล้กันอยู่ได้ล่ะกับยายคำใดก็เลย มันคือเสื่อมโยงหากันได้ อันนั้นถามนาทีหนึ่งเดี๋ยวเสือคิดออกเนาะแหละถ้าเขาถามไปปั๊บซึมซึ่งอยู่หั่นแหละ พอจะคิดออกเขาเพิ่นเว้าไปอีกร้อยคำไปแห้งเลยหาขึ้นมา โอ้ยมันเป็นตะสูนอย่าง เออ เนี่ย บาทสุดท้ายวางใดเวลาเฮาสมาทานศีลแล้วเห็นบ่ เฮาพิจารณาเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคของเจ้าของแล้วเด้ ให้มันเห็นเข้าไปในความทุกข์จากความรู้สึกที่มันเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยแนวใดให้มันเห็น สุดท้ายให้มันเห็น ทั้งเบิดในโลกนี่มีแต่ทุกข์กับทุกข์นั่นแหละคำว่าสุขบ่มีก็แล้วกันในโลกนี้นะให้มันเห็นถึงขั้นออกเป็นความรู้สึกออกมาได้นั่นแหละว่าบ่เอาอีกแล้วกูบ่เอากับมึงอีกกูนายคักนั่นนะเออตายยามใดนี่บ่ขอกลับมาเกิดอีกเกิดเป็นหยังก็สร้างบ่เอาละมีจุดหมายเดียวคือพระนิพพานเท่านั้นแหละ เออผู้ใดสิสวดมนต์ไปจนหลับก็สวดไปว่าเฮาตั้งเจตนาไว้แล้ว เจตนาบ่มาเกิดครับผม ไผสิพุทโธก็พุทโธไปไผสินะมัตถุพุทธนังก็ว่าไปล้วนแล้วแต่หมายถึงพระพุทธเจ้าเบิดนั่นแหละบอกคำใดก็สร้างออกมาจากเป็นของพระพุทธเจ้าเบิดละนะ นั่นแหละจังซั่นไปพอ
สาธุ